นี่แหละคำสอนของพระเจ้าเขียนออกจากก้อนสกลกายกว้างศอกยาวานาคือผู้ใดนำเอาปฏิบัติก็คือปฏิบัติกายดีวาจาดีใจดีก็ได้เป็นสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้าหรือได้เป็นพระโสดาบัน
รู้เห็นเป็นบุญ
เมื่อวันที่ 18 กันยายนที่ผ่านมา มูลนิธิบูรณพุทธได้ทำพิธีน้อมถวายพระไตรปิฎกพร้อมตู้แด่วัดศิริบรรพต อำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรี ซึ่งเป็นวัดสาขาของหลวงตาศิริ อินทสิริ และในครั้งนี้นะครับ ก็ต้องขออนุโมทนาสาธุการกับดร.สิทธิพร และคุณจารุวรรณ เอี่ยมเสน พร้อมทั้งครอบครัวที่ได้ปวารณาเป็นเจ้าภาพหลักร่วมกับพวกเราชาวบูรณพุทธด้วยครับ
พระไตรปิฎกเป็นสิ่งที่สำคัญมากสำหรับชาวพุทธ
ที่ผ่านมาถ้าหากไม่มีการบันทึกและเก็บรักษาเอาไว้
ในวันนี้เราอาจจะไม่มีพระพุทธศาสนาหลงเหลืออยู่แล้วก็ได้
สงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้าหมู่ใดปฏิบัติดีแล้ว อะไรดี กายดี คือไม่เอากายไปฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามวาจาดี ไม่เอาวาจาไปพูดปด พูดส่อเสียดพูดคำหยาบพูดเพ้อเจ้อใจดี คือไม่โลภอยากได้ของเขา ไม่อิจฉาพยาบาทบุคคลอื่นสัตว์อื่นเป็นผู้มีสัมมาทิฏฐิ เห็นถูกต้องตามทำนองครองธรรมนี่ 80,000 ย่อลงมาเท่านี้เมื่อใครนำเอาปฏิบัติก็เรียกว่าสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้าหมู่ใดปฏิบัติดีแล้วกายดีวาจาดีใจดี